สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกลายก้านขดหัวนาคครับ มีก้านเป็นลักษณะขดแล้วก็มีหัวพญานาคนะครับ มาฝึกกันเลยครับ อันดับแรกเราจะสร้างตัวเหงาขึ้นมาก่อนนะ สร้างตัวเหงาขึ้นมาครับ ตัวเหงานี้ก็คือโครงสร้างของหัวพญานาคนั่นเองครับ เห็นไหมครับ ก็คืออยู่ในโครงสร้างสามเหลี่ยมนั่นเองครับ ก้านขดแล้วก็ต่อหาง เห็นไหมครับ วันนี้ก็เส้นต่อเนื่องกันมานะ ลักษณะก้านขดครับ ขดม้วน เหมือนเลขหนึ่งไทยครับ หรือว่าเส้นขดก้นหอยนั่นเองครับ เส้นคู่เป็นเครือเป็นเถานะครับ เครือเถามีไว้เพื่อที่จะแตกกิ่งก้านสาขาของลวดลายนะครับ ซึ่งช่างโบราณก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก ธรรมชาตินั่นเองครับ เราได้โครงสร้างแล้วครับ ก้านขด ตรงปลายของก้านขดก็เป็นพญานาคนะครับหัวพญานาคนั่นเองครับ เรามาเริ่มกันเลย โครงสร้างหัวพญานาคครับตรงนี้ก็จะ เป็นปากของพญานาคนั่นเองครับ เห็นไหมครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนที่เป็นหัวที่ ในส่วนของเป็น ครอบแก้มนะครับ ส่วนของกะโหลกนั่นเองครับครอบแก้มนะเห็นไหม ได้โครงสร้างแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ ตาครับ เป็นลักษณะเป็นกลีบ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของจมูก เห็นไหมครับ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นหงอนซึ่งก็คือกระหนกนั่นเองครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นหงอนรองลงมาครับ ก็จะมาจรดกันตรงนี้ เห็นไหมครับ ให้ลายชิดกัน เรียบร้อยแล้วครับถ้าพื้นที่ว่างตรงนี้เยอะเราก็สามารถที่จะ เพิ่มความยาวของ แก้ปัญหานี้ก็ได้ครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะ เพิ่มลายตัวนี้สูงขึ้นไปอีก ก็คือ หงอนกลางนั่นเองครับ จะได้กินพื้นที่ว่างเห็นไหมครับนี่คือวิธีแก้ปัญหานะ ที่แก้ปัญหาครับเราก็จะเห็นตำแหน่งของตาแล้วครับ ตาก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ เห็นไหมครับ พื้นที่ว่างก็จะน้อยลงซึ่งแตกต่างจากการทำโครงสร้างก่อนหน้านี้เมื่อกี้นะ เรียบร้อยแล้วครับโครงสร้างครับ งอนของพญานาคนั่นเองครับ โครงสร้างปากก็ได้แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วโครงสร้างพญานาคครับ ต่อไปเราจะมา ทำรายละเอียด ลายที่แตกออกมาจากเครือเถานั่นเองครับขึ้นอยู่กับพื้นที่ว่างนะ พื้นที่ว่างเยอะก็เป็นตัวกระหนกหรือว่าตัวเหงาใหญ่ พื้นที่ว่างเล็กก็เป็นกาบเล็กหรือว่ากระหนกตัวเหงาตัวเล็กนะ มาเริ่มจากข้างล่างก็ได้นะ ข้างล่างจะเริ่มต้นด้วยกาบ พื้นตรงนี้พื้นที่เยอะ ก็จะเป็น ตัวเหงาใหญ่หน่อยครับเห็นไหมตัวเหงาตัวนี้ก็ทำกระหนกตัวเหงาตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นกาบนะครับ เห็นไหมครับ สูงขึ้นไปลายก็จะต่อเนื่องกันไปเรื่อยกาบก็จะซ้อนกันไปเรื่อยๆครับ ตามพื้นที่ว่างนะ ก็สลับกันลายก็เดิมๆนะลายเดิมๆคล้ายๆเดิมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคาบตรงนี้ กินพื้นที่ครับ ลักษณะประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะ สลับกันไปเรื่อยๆครับ ตัวคาบแล้วก็ตัวยื่นออกมา เข้ามากินพื้นที่ข้างในนะครับ นี่ก็จะสลับกันไปเรื่อยๆครับเห็นไหม กาบ แล้วก็คาบกันไปเรื่อยๆครับ ลักษณะซ้ำๆเดิมๆคล้ายๆเดิมนะครับ ทีนี้อาจจะคาบตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ หน้าตาก็ เดิมๆใกล้เคียงกันนะครับตรงนี้ก็แบ่งครึ่ง กันมาทั้งหมดแล้วครับเนี่ย แบ่งครึ่งไว้ก่อนก็ได้นะพวกนี้ก็เหมือนกันนะ แบ่งครึ่งไว้ก่อนครับ ไหมครับ ตัวนี้พื้นที่เยอะ กาบก็จะกินเข้ามาเยอะหน่อยครับ หน้าตาของกาบก็เหมือนตัวเหงาครับเห็นไหม ตัวนี้ก็จะคาบขาของตัวเหงาไว้ ครับ เห็นไหม แบบเดิมๆ ทีนี้อาจจะพิเศษมาอย่างนี้ก็ได้ออกแบบให้มีความ แตกต่างบ้างนะ จะได้ไม่น่าเบื่อครับเรื่องของเรื่อง ถ้าเดิมๆเกินไปมันก็จะซ้ำน่าเบื่อเกินไปครับ เห็นไหม ตัวนี้ก็กินพื้นที่ขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้นะ เพื่อให้เกิดความ ไม่น่าเบื่อ ซ้ำๆเดิมๆเกินไปนะ ตรงนี้ก็ ลอง มาอย่างนี้บ้างสิ นอกจากจะมาอย่างนี้ ตามแนวเส้นขอบนี้ก็ชี้ออกไปอย่างนี้ครับเห็นไหม เพื่อลดความน่าเบื่อ เดิมๆซ้ำๆนะ แต่หลักๆก็หน้าตาอย่างนี้แหละครับเห็นไหม ปลายนี่ก็โค้งไปตามขอบเส้นแต่มีสักตัวหนึ่งออกมาอย่างนี้ก็ได้ นะครับโครงสร้างเราได้ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเราต้องแบ่งโครงสร้างให้เขานะ โครงสร้างเขาก็จะ ทับซ้อนกันอย่างนี้ครับ ตัวนี้รู้สึกว่าพื้นที่เยอะ เดี๋ยวเรา ปรับแล้วกันครับ ปรับให้ยาวขึ้นไปอีกนะ ยาวขึ้นไปอีกครับ อย่างนี้ก็ได้นะ เรามาลงรายละเอียดกันเลยครับ เส้นเหงือกนะครับ เส้นเหงือกคู่ครับ เขี้ยว ลิ้นครับ ตรงนี้จมูกนะครับ ตรงนี้ม้วนหัว ครอบเหงือกครับ สะบัดยอด บากครับเห็นไหม ตามโครงสร้าง เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไป ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นคู่นะ มาถึงข้างล่างครับ ตาครับ บากนะนี่ ครับ เส้นคู่ครับ ทีนี้ก็กลายเป็นกระหนก จากกระหนกตัวเหงาก็จะเป็นกระหนกเดี่ยวครับ โค้งใหญ่ โค้งกลางแล้วก็โค้งเล็กตามโครงสร้าง นะครับ ยอดแหลมข้างบนเริ่มขยายกว้างออกมาครับ ตามโครงสร้าง บากให้ด้วยครับตรงนี้ บากด้วยครับ เสร็จแล้วครับ ไส้ข้างใน เป็นเหมือนตัวเหงาเล็กครับข้างใน เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็เป็น หน่อ ที่จะ สะบัดยอด เหมือนกระหนกแหละครับอันเดียวกันนะ ก็จะวนๆซ้ำๆอยู่อย่างนี้แหละครับ กระหนกสะบัดยอดครับเห็นไหม ตัวใหญ่ตัวเล็ก ปรับเปลี่ยนกันไปตามพื้นที่ ไหมหน่อยาวครับ บาก ไหมครับ ใส่ไส้ตรงนี้ ไส้เล็ก ไหมครับ ตรงนี้ล่ะตรงนี้ก็เป็นลักษณะ ตัวเหงา แล้วก็ลายแข้งสิงเห็นไหมครับเรียงกันมา ซ้อนเข้าไปข้างล่างใต้คางเรียบร้อยครับ นี่ก็ม้วนหัวให้หน่อย เส้น หลัง คลีบหลังครับ ลายแข้งสิงนะ ตัวนี้อาจจะไม่ต้องกาบก็ได้เพราะว่าจะได้เห็น เป็นลักษณะเส้นคอชัดเจนครับ จะได้เหมือนตัวพญานาคหน่อย ตัวนี้ก็เป็นกาบคาบอยู่ตรงนี้หน้าตาก็เป็นตัวเหงาเลยครับเห็นไหม บากให้ด้วย เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไป กาบนี้ ทำหน้าที่เป็นทั้ง ตัวกระหนกทั้งตัวกาบด้วยนะเพราะหน้าตาเขาก็คือกระหนกนั่นเองครับ ลบเส้นโครงสร้างออกจะได้ไม่งงนะ เดี๋ยวจะงงกัน เห็นไหมครับพอลบออกครับซ้อนกันอยู่อย่างนี้แหละนี่เราอาจจะม้วนหัวเป็นเส้นอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหม บากให้นะ เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็กาบคาบหลัง หน้าที่เหมือนกัน หน้าตาก็แทบจะไม่ต่างกันครับ ทำหน้าที่ เหมือนกันด้วย ทีนี้ก็มาเป็นกาบครับ กาบเล็ก ลบเส้นนี้ออกจะได้ไม่งง เห็นไหมครับ เห็นไหม ต่อไปตัวนี้ยาวมาหน่อยสะบัดยอดดีไหม ลองสะบัดยอดให้เขาดูสิ เดี๋ยวจะสะบัดยอดเป็นกระหนกหน้าตาเหมือน หงอนพญานาคครับกระหนกเดียว นะครับ ขยายออกมาตามโครงสร้าง เห็นไหมครับ หน้าตาแบบเดียวกันนะ แต่ตัวนี้อาจจะม้วนหัวอย่างนี้ก็ได้ บากให้ด้วยครับ บากก็คือการเก็บรายละเอียดนั่นเองครับ ชอล์กมีความชื้นก็เลย เปราะ หักง่าย ลบให้ด้วยจะได้ไม่งงครับ ถ้าใครที่มีพื้นฐานแล้วก็จะไม่งงนะ สำหรับผู้ที่ยังเริ่มต้นก็ จะลบเส้นให้นะจะได้ไม่งงครับ เส้นโครงสร้าง ลบเส้นโครงสร้างให้ เห็นไหมครับ กาบคาบเหมือนเดิมซ้ำๆเดิมๆครับ แม่ ชอบกรอบจังเลย ตัวนี้ก็บากให้ด้วย เห็นไหมครับ ทีนี้ก็เป็นกาบเล็ก นี่ลบเส้นให้เดี๋ยวจะงง นะครับ นี่พื้นที่กว้างนะถ้าพื้นที่กว้างเราก็อาจจะ ทำเป็นเส้นคู่ เห็นไหมครับ เส้นคู่นะ นี่ก็เป็น กาบเล็กครับ ตัวนี้ก็พิเศษกว่าเขา หัวหรือว่ายอดเขาตามเส้นโครงสร้างแต่ตอนนี้ แตกออกมาครับเพื่อ เป็นสีสันสร้างความแตกต่าง เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นเส้นคู่นะ สังเกตเส้นให้มันเดินต่อเนื่องไม่สะดุดนะครับ ตัวนี้ก็กาบไหลลื่นตามโครงสร้าง คาบ เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหม ไม่ยากนะซ้ำๆเดิมๆหน้าตาเดิมๆหันหน้าหันหลังหันซ้ายหันขวา เห็นไหมครับ ลบเส้นโครงสร้างออกให้ เรียบร้อยแล้วครับ พวกนี้เหมือนกัน เดิมๆอีกแล้ว เส้นเถาครับ หรือว่าเส้นก้านขดนั่นแหละ นะ มันโล่งๆก็อาจจะใส่เส้นคู่ก็ได้ เป็นเส้นคู่นะ ทีนี้ก็กาบคาบหลังเหมือนเดิม ทีนี้อาจจะ มีไส้มาอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เส้นของไส้นะตรงนี้ต่อเนื่องกันมา ลบเส้นโครงสร้างออก จะได้ไม่งง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไส้ ของตัวเหงาตัวนี้นะหรือว่ากาบครับ เป็นทั้งกาบเป็นทั้งตัวกระหนก เหมือนเดิมอีกแล้วตรงนี้ ทีนี้เส้นคู่แล้วกันครับเพราะพื้นที่เยอะนะครับ ตรงนี้ ใหญ่นะพื้นที่ต้องใส่ไส้ให้เขาครับ หรือจะสะบัดยอดสะบัดยอดไหม สะบัดยอดก็ได้ครับ ถ้าสะบัดยอดเราต้อง เอาความสูงขึ้นไปอีกประมาณนี้แล้วกันครับ จะได้มีพื้นที่ ในการสะบัดยอดนะ ดูนะครับเราจะสะบัดยอดครับ เป็นกระหนกครับบาก นอ เห็นไหม เห็นไหมครับ สะบัดยอด เส้นนี้รู้สึกว่าไม่สวยปรับเปลี่ยนนะตรงนี้ เส้นถอยออกมาดูแล้วมันไม่ต่อเนื่อง มันแข็งๆครับ ปรับไหม อย่างนี้แล้วกันครับ ตรงนี้ก็ขาต่ำมาอีก ดีขึ้นไหม น่าจะดีขึ้นครับ ปรับเปลี่ยนให้เส้นต่อเนื่องนะครับโค้งสวยๆนะ ถ้าถอยออกมาดูแล้วมันเส้นมันไม่ต่อเนื่องกันแสดงว่า ขาดความสวยงามของเส้นที่จะต้องต่อเนื่องกันนะครับ ถ้าเส้นไม่ต่อเนื่องเราจะดูแล้วมันจะสะดุดตา ขาดความไหลลื่นของเส้นนะอ้าวข้างล่างครับ บากลักษณะที่ มีความแตกต่างจากที่อื่น จุดอื่นหมายความว่า เปรียบเทียบการบากครับเห็นไหมแต่ตัวนี้บากลักษณะอย่างนี้ ตัวนี้อาจจะมีตัวคาบ ขาไว้ เรียบร้อยครับตัวนี้เป็นกาบ ตัวนี้ ใส่ไส้ยังไง ไส้ม้วนแล้วกัน โอเคไหม โอเคเอาตัวสุดท้ายครับ ลบเส้นโครงสร้างครับ มีไส้ ทีนี้ก็เพิ่มสีสันเป็นลักษณะ อย่างนี้แล้วกันครับ คาบหลัง เห็นไหม ตัวนี้ ม้วนหัวไหมเอาลองดูสิ ม้วนหัวเล็กอย่างนี้สิเข้ากันไหม ต้องถอยออกมาดูอีกทีนึง พอได้ไหม พอได้ครับ ลายไทยก็ การออกแบบนะครับไม่จำเป็นต้องยึดติดกับแบบเดิมๆนะสามารถปรับเปลี่ยนประยุกต์ได้ครับ แต่เราต้องมีความเข้าใจในลวดลายก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถ ออกแบบปรับเปลี่ยน นะครับสร้าง ความน่าสนใจความสวยงามโดยเฉพาะที่สำคัญคือสร้างเอกลักษณ์ได้ ถ้าใครสามารถสร้างเอกลักษณ์ ความเป็นลายของตัวเองได้นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จในการ เขียนลายไทยเรียนลายไทยนะครับ ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะ ออกแบบให้มันเหมาะเจาะสวยงามพอดี หรือมีอัตลักษณ์เอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ แต่ว่าก็มาจากพื้นฐานของครูบาอาจารย์ ช่างโบราณช่างไทยของเรานะครับที่ได้ออกแบบสร้างสรรค์ไว้ นี่ดูลักษณะตัวนี้มีปัญหานะครับ จุดนี้มีปัญหาตรงที่มันมาชนกันแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้นะ ชนแล้วมันทำให้รู้สึกอึดอัดครับเราต้องปรับเปลี่ยนอย่าให้มันชนกันเห็นไหมมันแก้ได้นะ ปรับเปลี่ยนได้ครับ เส้นตรงไหนมันแข็งมัน ดูไม่ไหลลื่นแล้วก็ปรับเปลี่ยนเอาครับ ต้องดูเป็นด้วยนะ ไม่ใช่สักแต่ว่าเขียนอย่างเดียวนะ รู้จักพินิจพิเคราะห์ดูด้วย ถามว่าที่ผมสอนที่ผม พาฝึกพาทำถูกต้องสมบูรณ์ไหมตอบไม่ได้นะครับ ตอบไม่ได้นะ คำว่าสมบูรณ์ perfect มาตรฐานของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับมาตรฐานตรงนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าความพอใจความสวยงามต้องการแค่ไหนพอใจแค่ไหน ความสวยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ที่เป็นศิลปะไทยเขาก็จะเรียกว่า มาตรฐาน ถอยมาดูพิจารณาดูแล้วเส้นนี้ ไม่ต่อเนื่องนะครับปรับเปลี่ยน ต้องโค้งต่อเนื่องมาอย่างนี้ครับมันรู้สึกว่าแข็งๆอยู่นะ ดีขึ้นครับดีขึ้นนะ ตรงนี้รู้สึกว่ามันหงิกงอเกินไปปลายตรงนี้ ปรับแล้วกันครับ เอามาประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ครับ น่าจะดีขึ้นนะ ลืมฟันครับ ฟันพญานาค ฟันที่เป็นซี่ครับเห็นไหม เน้นเส้นให้ชัดเจนครับ เน้นเส้นให้ชัดเจน ไหมครับ แล้วก็ลืมเส้นตรงนี้ด้วย การขดที่ต่อเนื่องกันมานะ ใส่เส้นแรตรงตาพญานาคสิ เผื่อดีขึ้นครับ เพิ่มจุด น่าสนใจจุดที่ อยากให้มีความแตกต่างนะ เอาละก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ เส้นนี้แปลกๆปรับใหม่ครับ ต้องโค้งรับกับเส้นนี้ ขยับมาทางนี้อีก ตรงนี้บากให้ด้วย ผมพยายามที่จะ ไม่ให้มันหน้าตาซ้ำๆเดิมๆจนเกินไปนะผมก็เลยออกแบบ นะครับในรายละเอียด อย่างเช่นกาบเห็นไหมครับทีนี้ก็ทำหน้าที่กาบทีนี้ก็ทำหน้าที่กาบทีนี้ก็กาบกาบทั้งหมดนะครับเนี่ย แต่ผมพยายามปรับ เปลี่ยนให้มีความแตกต่าง ในแต่ละตัวนะครับ จะได้ไม่น่าเบื่อไม่ซ้ำจนเกินไปนะ ซ้ำๆเดิมๆเกินไปก็น่าเบื่อครับ ต้องให้มันมีเสน่ห์ มีจุดสนใจ โอเคลายก้านขดนะครับ ลองฝึกกันดูครับไม่ยากจะเกินไปนะครับ ฝึกกันเลยครับ